เราเห็นพี่เราเห็นพี่ออนมาด้วยนะคะเนี่ย อ๋อเขาเขา อ่ะอ่ะอ่ะ ให้ให้เขาถ่ายรูปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปพูดคุยกับพี่ออนกัน นะคะว่า เหตุอันใดถึงมาส่งน้องๆกันตรงนี้เลย อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนะมึงร้อนมึงร้อนเพราะอะไรเดี๋ยวทำไมแก้มแดงจังวะไปทำอะไรมา ผู้จัดการทีมไปทำอะไรมา
ฮอร์โมน
เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับ พี่ออนกันดีกว่าว่าวันนี้มาทำอะไร
อยากไปเป็นโค้ชค่ะ
ถามจริงเนี่ย
จีบอกเขาเป็น
เนี่ยชอบชอบทำให้มันเป็นชอบทำให้มันเป็นในนี่ตลอดแหละเขาทำให้มันเป็นในนี่ตลอดเดี๋ยวไปถามกับเขาเลยว่า
เบอร์
เขามาทำอะไร
มาเป็นผู้จัดการทีมแทนพี่แชมป์ อันนี้ยังค่ะ บีมได้ยายังได้แล้ว
เนี่ย เดี๋ยวก่อน
โค้ชเดี๋ยวหาเสื้อก่อน
เดี๋ยวก่อนเนี่ยมีกระซิบเตรียมพี่เห็น
โอ้โห ไม่เจอเลยค่ะ
แล้วรอบนี้ไม่มีประกาศรายชื่อด้วย
มาช่วยตีค่ะ
อ๋อมาช่วยตีคือ ตีตู่นักกีฬา
ขอเสื้อมาดิ
ผู้ช่วยโค้ชอะไรนี่สนามหก
อ๋อจะ
ห้าพอ
มีสนามหกเลย
เป็นอะไรเนี่ย
แชมป์